สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมตี้ฮับชมคลิปนี้ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ออกไปตามหาเห็ดกันนะครับ เห็ดตี้ผมจะไปหาในวันนี้เป็นเห็ดด่านนะครับ ภาษาบ้านผมฮ้องว่าเห็ดด่านนะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าแต่ละพื้นที่ของท่านนะครับ ฮ้องว่าเห็ดอะหยังครับ เดี๋ยวผมจะพาไปหากันนะครับ โอเคครับ พร้อมแล้วก็ลุยครับผม ไปหากันเลยครับผม เข้าไปในป่าลึกๆ แบบนี้นะครับ ตี้มีต้นเต็งต้นลังนะครับ ต้นเหียงนักๆ นะครับ มันชอบออกตามบริเวณรอบๆ ต้นนะครับ ไปกันเลยครับผม ไป โอ้ ท่านผู้ชมครับ ตางก็จะไขแบบว่า หายไปพ่องนะครับ เพราะว่ากำลังต้นฤดูครับ ต้นฤดูการหาเห็ดนะครับ คนยังบ่ค่อยเยอะเตื้อ ตางก็เลยแบบว่า เดินยากหน้อยครับ บ่ใจ้น้อยเลยอะ เดินยากโคตรๆ ครับ เพราะว่ามันเป็นไอ้ต้นนี่ครับ ต้นไผ่ไร่ครับ ซึ่งเวลามัน นี่นะครับ มันจะก๋ายขนาดนะครับ ตี้มันเป็นขนๆ นั่นนะ โอ้โห นี่ตางหายไปเลยครับ ปกติมันจะ นี่ครับ ตางมันจะเป็นฮอยเนี่ย แต่ว่าต้นไผ่ไร่มันคลุมหมดเลยครับ ต้องบุเข้าไป โอ้โห โอเค มันจะป๊นแล้วครับ เข้าสู่เขตด่านกันแล้วครับ โอเคครับ แล้วเราไปเริ่มหากันเลยครับผม มาครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดประจำของผมกันนะครับ มาทุกครั้งก็ได้เกือบทุกครั้งนะครับ มาดูครับว่าวันนี้จะได้ก่อ นี่นะครับ สังเกตที่ต้นนี่นะครับ บ้านผมฮ้องว่าต้นเปานะครับ ภาษากลางอาจจะฮ้องว่าต้นไม้เต็งไม้ลังอย่างประมาณนี้นะ โอ้ มันจะปะนี่ดอกนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ เจอแล้วครับ เห็ดแบบนี้นะครับ กลิ่นก็จะหอมๆ นะครับ ส่วนมากเขานิยมเอาไปตำน้ำพริกครับ อร่อยครับ นี่ครับ นี่เหมือนใบไม้นูนๆ นะครับ หัวมี ไม่มี เดี๋ยวเรา ลองใจ๊ไม้เคลียร์ๆ ดูนะครับ เผื่อมันมี หลบซ่อนอยู่ครับ อันนี้น่าจะเป๋นก่ำลังเริ่มออกครับ นี่นะ ปิดไว้ก่อน เห็ดนี่เป๋นหยังบ่ฮู้ครับ เวลาเฮา เจอมันแล้วนะครับ จีน้อยๆ ดอกน้อยๆ นะครับ วันถัดไปมาดูกำ มันจะบ่ใหญ่นะครับ ถ้าเฮา เห็นหน้ามันเห็นแล้วนะ มันจะบ่ใหญ่ครับ จุดนี้รู้สึกเหมือนว่าจะมี แค่สอง จีครับ โอเค เดี๋ยวเฮาลอง ขึ้นไปดู ด้านบนมันครับ ยังมีแหมหลายต้นอยู่ครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่า เขาจะส่องไปหรือยังนะครับ เพราะว่าส่วนมากแถวนี้นะครับ เขาจะส่องกั๋นเมื่อคืนนะครับ ผมมาเลาะเซาะมาวันก็จะ ได้บ่นักครับ โอเคครับ มาครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดูจุดประจ๋ำจุดตี้สองกั๋นนะครับ ภาพอาจจะ นั่นน้อยนะครับ เพราะว่าผมมาคนเดียวครับ เสียงอาจจะบ่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์มันเริ่มตี้จะ ใก้ไปสวรรค์แล้วนะครับ เจอนี่ใบเองครับท่านผู้ชมครับ หลังเขียวๆ สวยๆ เลยครับ ใบนี้ นี่นะครับ ขาวๆ ครับ โอเค จะต้องเคลียร์ดูบริเวณใกล้ๆ รอบๆ อยู่ได้นะครับ เผื่อมันมีดอกน้อย นี่ครับ ดอกน้อยของมัน จี้ก็อร่อยครับ จีแบบนี้ส่วนมากเขาจะนิยมเอาไปผัดน้ำมันหอยครับ จีน้อยแบบนี้เนาะ มีแค่หนึ่งใบกับหนึ่งจี โอ้ นี่ยังบ่ตันใหญ่เตื้อนะครับ นี่ มีดอกน้อย นี่ครับ น้อยมากๆ นี่เริ่ม แหม คืนนี้นะครับ มันจะใหญ่ครับ ถ้าบ่มีคนหันมันนะ แต่ถ้ามีคนหันมัน มันจะบ่ค่อยใหญ่ครับ เดี๋ยวเราจะเก็บไป ทิ้งดอกน้อยๆ ไว้ เดี๋ยววันพูกลองมาผ่อกำครับ ว่ามันจะเป๋นจะใดเนาะ ปิดไว้ก่อน โอ้ มีแหมอันครับ ภาพอาจจะเบลอๆ หน่อยครับท่านผู้ชม ขออภัยด้วยนะครับ กล้องมันบ่ค่อยโฟกัสครับ มันต้องแตะ โอเค ต้องวางเห็ดก่อนละ แบบนี้นะ บ่ดีเลย ถ่ายทำคนเดียว ใบนี้นะครับ ออกหลืบต้นไผ่ไร่นี่นะครับ เดี๋ยวดูก่อนครับว่าเน่าหรือยัง ออกตี้แคบมากๆ เลยครับ ตี้ไหนตี้แบบว่ามันชื้นๆ เนาะ ชุ่มๆ นะครับ มันจะออกหั้นเนาะ ฝนบ่ตกมาหลายวันแล้วครับ โอเค ยังกิ๋นได้อยู่ครับ แต่ตังปื้นมันขาวนะ แต่ตังบนมันอาจจะนี่หน่อยครับ บ่ค่อยสวย แต่กิ๋นได้ครับ โอเค จุดนี้รู้สึกเหมือนว่าจะมีบ่นักนะครับ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูจุดอื่นครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นไปด้านบนมันนะครับ ผ่ออี้เหมือนนี่นะครับ แต่ว่าจันมากๆ เลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้ผมเดินขึ้นมาจากเนินด้านล่างพุ้นนะครับ ขึ้นมาจนจะถึงบนดอยนะครับ แล้วมาเจอเห็ดด่านอยู่นี่นะครับ นี่นะครับ หนึ่งใบ แล้วก็มันจะเห็นจีนี่แวบๆ อ๋อ นี่ครับ ดูดอกน้อยๆ ครับ นักขนาดเลยนี่ ตี้ขาวๆ นะครับ ก่ำลังเป๋นอันนี้อยู่ ปกปิดได้นะครับ เดี๋ยวถ้าฝนมาแน่นแหมน้อยก็จะใหญ่เร็วนะครับ แต่ว่าฝนตกฮำแล้วเห็ดมันจะบ่ค่อยงามนะครับ อันนี้เป๋นเห็ดเครื่องครับ เห็ดแบบนี้เขานิยมเอาไปแก๋งกั๋นนะครับนี่ แต่ว่าผมจะบ่เอาครับ ผมจะเน้นไปตี้เห็ดด่านอย่างเดียวครับผมวันนี้ นี่ครับ นี่ปิดไว้ก่อนครับ โอเค เดี๋ยวผมจะขึ้นไปหาจุดนี้นะครับ มาครับท่านผู้ชมครับ มาดูแหมจุดนึ่งครับ เหมือนผมจะปะแน่นะครับ เดี๋ยว เหมือนผมได้ยินเสียงขู่แข่งนะครับ เดี๋ยวผมต้องรีบหาแล้วนี่ อีกอย่างนึ่งครับ ยุงนักขนาดเลยครับผม จีครับ เหมือนผมได้ยินเสียง มีคนเขี่ยใบไม้อยู่ด้านล่างนี่นะครับ ท่านผู้ชม อยากหื้อท่านผู้ชมได้ดมกลิ่นมากๆ เลยครับ กลิ่นโคตรหอมเลยเห็ดนี่นะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะรีบๆ หานะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาสรุปหื้อดูตอนท้ายนะครับ ว่าจะได้นักขนาดไหน ยุงนักครับ เดี๋ยวผมต้องรีบหาแล้วครับ เดี๋ยวบ่ตันครับ โอเคครับ ครับท่านผู้ชมครับ และนี่ก็เป๋นผลงานหลังจากตี้ผมเข้าไปหานะครับ ตอนตี้ผมบอกว่ามีคนหานะครับ ผมก็เลยฮีบครับ เร่งเดินไปหาก่อนนะครับ ก็ได้มาเยอะอยู่นะครับ เกือบเต็มถังสีนะครับ เห็ดมันอาจจะมีใบไม้นะ เพราะว่าผมบุป่าไร่มานะครับ ตางมันยังบ่โล่งเตื้อนะครับ ก็เลยบุ บุ บุ บุเข้ามาครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองลงไปหาด้านล่างปุ้นหื้อมันเต็มถังนี่นะครับ ฮู้ว่าจะได้ก่อครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าคนตี้หานะครับ ก็บ่มีเสียงแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลงไปด้านล่างครับผม ไป ท่านผู้ชมครับ ดูครับ ดูท่าเหมือนจะบ่ได้แล้วนะ ดูฮอยจากการเคลียร์ใบไม้นะครับ เป็นฮอยใหม่ๆ เลยนะครับ ผมมาตั้งแต่ 7 โมงนะครับ เออ นี่อันหนึ่งว่ะ นี่เป็นดอกจี โอเค มาตั้งแต่ 7 โมงครับ ตอนนี้มันเหลือ 10 กว่านาทีครับ จะ 10 โมงแล้วนะครับ ผมมาสายครับ มาสายก็บ่ได้ละ บ่ตันเขาครับ บางครั้งเขาอาจจะส่องเมื่อคืนก็ได้นะครับ เพราะว่าจุดนี้มันเป็นจุดที่แบบว่าบ่รกบ่ทึบนะครับ มันเป็นจุดโล่งๆ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปดูตามข้างตางนะครับ แน่นอนครับว่ามันต้องมีคนหาไปแล้วแน่นอนครับ ดูจากจุดนี้นะ เพราะว่าจุดนั้นจะหาง่ายกว่าจุดนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าบ่ได้จะได้ก็ผมก็จะกลับแล้วครับ โอเคครับ ปู๊นนะ ตางลุ่มมันนะครับ มันเป็นข้างตางครับ โอ้โห ครับท่านผู้ชมครับ ดูจากทรงแล้วนะครับ น่าจะบ่มีเลยครับ เคลียร์ แบบว่าเคลียร์หมดเลยครับ บ่เหลือจีน้อยหื้อเลย บริเวณนี้นะครับ เห็ดออกนักขนาดครับ โอเคครับ ก็ถือว่าวันนี้ใช้เวลาไปทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ 7 โมงถึง 10 โมงนะครับ ก็ได้เห็ดมาประมาณนี่นะครับ เกือบถังสีนะครับ ถ้าขายก็ประมาณ โอ้ย 300 นะครับ หนักอยู่ ครับ ก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับ ที่ดูคลิปนี้นะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องนี้ด้วยนะครับ ผมก็ขอกราบสุมาอภัยด้วยนะครับ ถ้าหากว่าภาพเสียง ก็คุณภาพของวิดีโออาจจะบ่ค่อยดีเท่าใดนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ผมก็เก่าแล้วนะครับ แล้วก็กล้องโกโปรก็พังนะครับ ก็ถ่ายทำคนเดียวครับ อาจจะมีข้อผิดพลาดได้นะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปนะครับ ผมจะปรับปรุงแก้ไขให้ดีกว่านี้นะครับ ครับ ก็ขอฝากท่านผู้ชมแหมกำนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกับช่องนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็ขอจบไปเพียงเต้าอี้ก่อนครับ แล้วปะกันคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อันนี้บ้านผมฮ้องว่าเห็ดน้ำเข้านะครับนี่ แกงหวานครับ อร่อยครับ ไปแล้วครับ